บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
13:11 น.นะครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันพุธครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ผมอยู่กับคุณชัยวัฒน์ วณิชวัฒนะนะครับสวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณจิระสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวต่อและเป็นธุรกิจท่องเที่ยวในแบบผจญภัยนะฮะในสปป.ลาว โดยได้เรียนเชิญแขกนะครับวันนี้อีกท่านหนึ่งนะฮะอาจารย์ดร.สุรัตน์จันทองปานอยู่ด้วยใช่ไหมครับ หรือไม่เป็นไรครับ แขกที่เราเชิญมานะครับ มี คุณอู๊ดนะครับเหมือนเดิมเอาคุณอวกาศนะครับที่
ครับผมสวัสดีครับ
ทำตัวใน สวัสดีครับคุณอวกาศครับสวัสดีครับ แล้วก็แขกที่ตอนนี้อยู่ที่สปป.ลาวนะฮะคุณทัศนชลบุญทัน
ครับผม
เป็น CEO ของ Happy 545 เวียงจันทน์นะครับ สวัสดีครับคุณทัศนชนครับ
โดยสบายดีเจ้าสบายดีทักทายสบายดีจากนครหลวงเวียงจันทน์
ครับสบายดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดกล้องได้นะฮะ
สบายดี
ครับ
ครับ ผมก็ไปดู CEO ไปดูเรื่องของ Happy 545 เห็นบอกว่าทำเรื่องของธุรกิจ การก่อสร้างบ้านด้วย มีเรื่องของธุรกิจ ท่องเที่ยวด้วยนะฮะซึ่งเราจะคุยวันนี้แต่ ทราบมาว่านะฮะแล้วก็เมื่อกี้ไปเห็นในเว็บไซต์ ตอนแรกเราคงไม่ได้คุยเรื่องนี้ไม่ได้เน้นแต่ว่าอยากทราบนั่นเองว่าเป็นทำธุรกิจหวยลาวด้วยนะฮะ
เป็นหวยเกาหลีครับผมเป็น Happy 545นี่เป็นหวย เป็นลอตเตอรี่เหมือนที่อเมริกาเลยครับตัวนี้เป็น เกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวที่ลาวครับ
แต่คุณทัศนชนไม่ได้ทำหวยลาวใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ทำหวยลาวครับผมเป็น dealer ครับเป็นตัวแทนของจังหวัดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็แขวงเวียงจันทน์
ครับครับโอเค
นะครับเป็น agent ครับเป็น agent
ไม่เป็นไรครับแต่เดี๋ยวเราจะเน้นเรื่องของธุรกิจ การรับก่อสร้างบ้านแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยว ในลาวนะครับซึ่งเป็นการท่องเที่ยว ในเชิงของการผจญภัย รบกวนคุณทัศนชนเล่าถึงความเป็นมาของธุรกิจที่ทำหน่อยครับเห็นว่ามีธุรกิจเรื่องของสร้างบ้านด้วย
อ๋อคือ ครับผมคือ background ผมเป็น architect ครับผมเป็นวิศวกรจบเรียนจบมาจากญี่ปุ่นนะครับ
นะฮะ
ทีนี้เราก็มีบริษัทก่อสร้างแล้วก็ต่อยอดด้วยบริษัทอสังหาครับทำจัดสรรที่ดินครับทีนี้ มันก็มีโอกาสได้ ใช้วิชาที่เราเรียนรู้มาก็เลยเริ่มทำบ้านจัดสรรครับ
อืม
เป็นแบรนด์ Hello Resident แล้วก็ ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับทาง การท่องเที่ยวครับอสังหาครับเพราะว่าเราไปซื้อที่ ใน เมืองเฟืองนะครับอยู่ใกล้ๆกับวังเวียง
ครับ
ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับเป็นภูเขาเล็กๆแล้วก็เป็น ที่ติดแม่น้ำด้วยครับเป็นในสายของธุรกิจที่ผมทำอสังหาอยู่แล้วครับ
ธุรกิจสร้างบ้านนี่ทำมานานหรือยังฮะถ้าเริ่มตั้งแต่เริ่มทำเนี่ย
สร้างบ้านนี่เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มได้ปีที่2เป็นโครงการที่2ครับโครงการแรกก็เล็กๆก็จบไปแล้วครับตอนนี้ก็เปิดตัวโครงการใหม่ร่วมมือกับทางธนาคารมารุฮานญี่ปุ่นนะครับเป็นสินเชื่อบ้าน20ปี
อืม
เป็นโลนครับเป็นเขาเรียกอะไรสินเชื่อบ้านใช่ไหมครับภาษาไทย
อ่ะอ่าใช่ใช่
ใช่ก็เป็นมิติใหม่เป็นโอกาสใหม่ของคนลาวครับที่ผ่านมาทางธนาคารลาวยังไม่ค่อย support เรื่องอสังหาทีนี้ธนาคารมารุฮานของญี่ปุ่นเนี่ยก็
อืม
เปิดตัวกับบริษัทเจริญนครของเป็นบริษัทอสังหาของผมครับก็เลยเปิดตัวแบรนด์ใหม่เป็นสินเชื่อบ้านที่ชัดเจน
อืม อ่าฮะ
support 20 ปีนะครับ
อ่า ปกติแล้วธุรกิจรับสร้างบ้านแบบนี้ที่ประเทศลาวเป็นไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยว่าแข่งขันกันดุเดือดไหมมีผู้เล่นในตลาดหลายรายไหมฮะอยากทราบ
ต้องบอกว่าเป็นเพิ่งเริ่มนะครับเป็นสิ่งใหม่ๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในอสังหาในลาวที่ผ่านมาก็ลูกค้าสร้างเอง
อ๋อ
นะครับ ทีนี้จะเป็นบริษัทที่เป็นผู้จัด สร้างแล้วขายนี่ เป็นสิ่งใหม่เลยในลาวครับ
เดิมไม่มีผู้ประกอบการไทยไปลงทุนทำโครงการบ้างเหรอฮะ
คือต้องบอกว่าตลาดอสังหาในลาวนี่น้อยมากครับเล็กจริงๆก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีก็
อืม
มีแบรนด์ตัวหนึ่ง
อืม
ชื่อ Land and House ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกับ Land and House ในเมืองไทยหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เห็นเปิดตัวไปแล้วครับ
ผมเห็นรูปแบบของโครงการที่คุณทัศนชนทำเนี่ยเป็นบ้านหรูแบบนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อของผมเป็น customize ครับตามสเปคลูกค้าครับผม
อ๋อ
ผมจะทำตามสเปคลูกค้าครับจะไม่ สร้างบ้านสำเร็จรูปเราสร้างเฉพาะบ้านตัวอย่างสองสามหลังทีนี้ บ้านที่ลูกค้าจะสร้างนั่นก็คือตามใจลูกค้าตามสเปคลูกค้าเลยครับก็เป็น คล้ายๆกับว่าเราไม่สร้างบ้านขายแต่ว่าเรามีที่ที่พร้อมจะออกแบบแล้วก็สร้างบ้านให้กับลูกค้าตามงบตามดีไซน์ของเขาเลยใช่
ครับ ตกลงว่า Hello Resident เนี่ยเป็นการจัดสรรที่ดินขายแล้วก็รับจ้าง สร้างบ้านใช่ไหมฮะ
โอเคอย่างนี้ครับคือ Hello Resident เนี่ย เป็นแบรนด์ที่จับมือกับ ทางมารุฮาน เป็นแบรนด์ที่ support สินเชื่อบ้านเป็นหลักนะครับ
อ่า
เป็นสินเชื่อบ้านครับ Hello Resident นี่ก็คือเป็นแบรนด์ที่ support เรื่องสินเชื่อให้กับลูกค้าที่ต้องการกู้เงิน
อ่า
สร้างบ้านทีนี้ทาง เรามีทีมงานที่จะ support เริ่มตั้งแต่งานดีไซน์งาน วางงบประมาณแล้วก็สินเชื่อบ้านให้ลูกค้าด้วยครับ
ผมดูราคาแล้ว ที่เห็นในภาพเนี่ยอย่างในภาพเนี่ยประมาณ129,000เหรียญ ตกมึกเป็นเงินไทยก็น่าสัก5-6 ล้านบาทได้ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ต้องครับ
ก็ถือว่าราคาใกล้เคียงกับในเมืองไทยใช่ไหมฮะต้นทุนอะไรไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ที่จริงต้องบอกว่าแพงกว่าครับเพราะว่าวัสดุก่อสร้างหลักๆแล้วเอามาจากเมืองไทย
อืม
ก็คือเรายอมรับเลยว่าการสร้างบ้านในลาวนี่แพงกว่าเมืองไทยประมาณ 10-15% ครับ
อืม แล้วโอกาสเติบโตของธุรกิจนี้ในสปป.ลาวเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าตอนนี้เลยนะครับโอกาสที่จะมาลงทุนเรื่องอสังหาในลาวก็คือตอนนี้เลยก็คือไม่ใช่3ปีก่อนไม่ใช่4ปีก่อนก็คือตอนนี้เลยครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ปัจจัยหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับทางรถไฟจีนนะครับทางรถไฟจีนแล้วก็ นักลงทุนทางเกาหลีก็เริ่ม หลังจากโควิดเปิดนี่เริ่มลุยตลาดลาวแล้วครับ
อืม
ครับผมก็คือ เราจะเน้นลูกค้าต่างชาติมากกว่าคนลาวภายในประเทศครับผม
อืม ก็ใครที่สนใจไปทำธุรกิจในลาวก็ลองติดต่อคุยกับทางคุณทัศนชนได้นะฮะ อืม
<laughs> ครับยินดีครับผม
ครับครับอันนี้มาดูเรื่องของ ธุรกิจ ท่องเที่ยวในเชิงผจญภัยบ้างนะฮะ ที่นี้เราจะพูดถึงนะครับสิ่งที่ทาง Happy 545ลุยเข้าไปในธุรกิจท่องเที่ยวนี่ทำอะไรบ้างฮะ
โอเคที่จริงแล้ว ต้องเป็นเจริญนครนะครับไม่ใช่แฮปปี้อาเซีย <laughs> ก็คือเป็นบริษัทเจริญนครใช่ก็
อืม ครับ
ตอนนี้เราบุกตลาด เมืองเฟืองครับผมทีนี้ตัวเมืองเฟืองนี่ผมว่าต่อไปนี่จะเป็นที่เขาเรียกอะไรกล่าวขานของนักท่องเที่ยวเมืองไทยนะ เมืองเฟืองนี่จะเป็นอีกมิติใหม่ของการท่องเที่ยวที่จะค่อนข้างจะ คล้ายๆวังเวียงแต่ไม่ใช่วังเวียงครับมันจะเป็นอะไรที่มันสด มันสดจริงๆมันเหมือนกาญจนบุรีของไทยครับมีน้ำลีกแม่น้ำลีกแม่น้ำใสไหลนะครับเป็นน้ำใสแล้วก็ไหลไหลเย็นก็คือน้ำเล่นน้ำครับก็คือหลักๆของการท่องเที่ยวตรงนี้ก็คือเล่นน้ำแล้วก็มี
อ่า
ภูเขา
อืม
นะครับมี ภาษาเราเรียกผานะครับเป็นหน้าผาครับ ตัวนี้จะสวยมากๆเลยครับธรรมชาตินี่สวยมากแล้วก็ บ้านเมืองของคน แถวนั้นก็ค่อนข้างจะสดสดจริงๆก็คือยังเป็นบ้านไม้สวยบ้านเก่าเป็น อายุเกือบ100 ปีนะครับก็อยู่แบบคลาสสิกมี story หมู่บ้านนี้ติดน้ำทุกหลังโอ้ยสวยมากสวยมากครับ <laughs> ถ่ายได้
ถ้าเห็นภาพแล้ว เป็นภาพที่เราโชว์ให้เห็นอยู่ใน Facebook ตัวนี้น่าจะใช่เมืองเฟืองนะฮะ
ใช่ครับใช่สวยมากครับเมืองเฟืองเสน่ห์มีเสน่ห์มากๆเลย
อยู่บริเวณไหนฮะห่างจากเวียงจันทน์ไปแค่ไหนอยู่ใกล้จากไทยเดินทางได้ไปทางไหนฮะ
ก็ต้องมาถ้ามาจากทางฝั่งหนองคายก็เป็นระยะทาง direction เดียวกับทางไปวังเวียงครับแต่ลงทางด่วนที่หินเหิบนะครับผมไม่แน่ใจว่าทางคนใดจะคุ้นชื่อหินเหิบไหมและหินเหิบ แล้วก็ลงทางด่วนที่หินเหิบก็ประมาณ25 นาทีก็ถึงเมืองเฟืองครับ
อืม นี่สวยมาก
เป็นเมืองใช่ครับเป็นเมืองที่ไม่ใช่ทางผ่านครับอย่างวังเวียงเนี่ยเราจะขึ้นหลวงพระบางเนี่ยเราต้องผ่านวังเวียงก่อนค่อยถึงหลวงพระบางถูกไหมครับก็คือเราจะไปหลายๆจังหวัดเนี่ยก็ต้องผ่านวังเวียงด้วยแต่ว่าเมืองเฟืองนี่จะเป็นเมืองคล้ายๆเมืองลับแลครับถ้าพูดถึงสมัยก่อนก็คือถ้าไม่ตั้งใจเป็นเมืองเฟืองจริงๆก็คือไม่ถึงครับเพราะไม่ได้ผ่านไม่ใช่เป็นเมืองผ่านไปจังหวัดอื่นเลย
อืม รูปแบบของการไปท่องเที่ยวจะเป็นไงฮะเป็นแบบว่าเป็นรีสอร์ทหรือว่าจะเป็นโฮมสเตย์หรือว่าไปกางเต็นท์ทำอยู่กันนะ
อ๋อ ที่จริงเมืองเฟืองมีการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับมีวัดสินชัยยะรามเป็นวัดที่สวยที่สุดในประเทศลาวนะครับเป็นวัดที่สวยมาก
อืม อืม
landscape นะครับ แล้วก็องค์ท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับ
อืม
แล้วก็ มี เรือนแพริมน้ำใช่ไหมครับไปเที่ยวเป็นน้ำครับเรือนแพริมน้ำคล้ายๆกับกาญจนบุรีเป็น floating hotel นะครับเป็น floating hotel แล้วก็ ลักษณะไปนอนเต็นท์ครับนอนเต็นท์นะครับอย่างรีสอร์ทของผมก็จะอยู่ตรงบนภูเขาเล็กๆนะครับที่มองเห็นวิวธรรมชาติสวยครับ360องศานะครับ
อืม
แล้วก็
ฤดู ช่วงไหนท่องเที่ยวได้ฮะช่วงนี้ไปได้ไหม
ที่จริงได้ตลอดปีนะครับฤดูฝนนี่ก็มีเสน่ห์ของ
อืม
ทุ่งนาสวยมากครับทุ่งนานี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเมืองเฟืองนี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะ
อืม
ก็คือผลิตข้าวได้เยอะมากครับทางเกษตรครับผม ก็สวยครับเป็น scenery อีก มุมหนึ่งของฤดูนี้ก็สวยครับแล้วก็ปลายฝนต้นหนาวนี่แน่นอนครับสวยมากหมอกเยอะครับเป็นเมืองหมอกครับหมอกเยอะมากครับ
แต่ละภาพที่ผมเห็นใน Facebook ของทัศนชนนะฮะ สวยจริงๆสวยจริงๆดูแล้วนะ
ครับ เป็น
มีชาวบ้านด้วย
นี่ ใช่ครับใช่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวทางโฮมสเตย์ก็คือทางบริษัทผมเองก็กำลังริเริ่มนะครับเรา รักษาบ้านเก่าๆครับเรามีอยู่ประมาณ3หลังบ้านเก่าๆเลยครับประมาณเกือบ100 ปีแล้วเราจะทำเป็นคล้ายๆเป็น hotel ลักษณะโฮมสเตย์นะครับ
น่าสนใจฮะคุณอู๊ดเป็นไงฮะเท่าที่คุณอู๊ดเคยไปเยี่ยมเยียนโครงการของคุณจรยังฮะ
ผมว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ
อืม
ที่กำลังจะเปิดออกมาแล้วก็มีความเป็นชุมชนเนี่ยยังมีอยู่สูงมาก
อืม อืม
นะครับดังนั้นถ้าเกิดผสมผสานระหว่าง การออกแบบแล้วก็หลายๆสิ่งของ วัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่สามารถที่จะเติบโตให้ชุมชนได้เข้มแข็งขึ้นครับ
ครับบรรยากาศคล้ายๆกาญจนบุรีอย่างที่คุณจรว่าป่ะฮะ
บรรยากาศ ถ้าเรื่องของ แพน้ำนี่จะเหมือนที่กาญจนบุรีนะฮะอารมณ์เดียวกันครับแต่ไม่เยอะมากนะครับแต่ที่โดดเด่นกว่าก็คือเรื่องของลานข้าวครับที่เป็นต้นกำเนิดของเมืองเฟืองเลยฮะซึ่งมันก็มีเรื่องราว story ที่สามารถ เอามา จับใส่ธุรกิจได้อย่างง่ายเลยครับ ทำให้คนเป็นแรงดึงดูดหนึ่งที่ทำให้คนเข้าไปเที่ยวที่นี่ได้มากขึ้นครับ
ลานข้าวอธิบายหน่อยครับทำไมถึงน่าสนใจฮะ
ชื่อเมืองเฟืองครับ
นะฮะ
ผมคุณจรอธิบายจะชัดเจนกว่านะ
มาคุณจร
เรื่องของเมืองเฟืองที่มีอพยพมาจากชาวใต้ครับทางใต้ครับ ที่มาปลูกตูบอะไรกันนะ
อืม
แล้วก็เป็นลานตรงนี้เลยซึ่งคุณจรก็มีพื้นที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะที่จะทำเรื่องของ การท่องเที่ยว
อืม
ครับผม
น่าไปนะ กับคุณจวัฒน์มีข้อมูลมีเรื่องถามไหม
คือกำลังฟังว่า ถ้าที่นี่เนี่ยเป็นก็เหมือนกับเป็น เมืองการเกษตร ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นเมืองการเกษตรแต่ว่ายังมีความเป็น อนุรักษ์ ทั้งวัฒนธรรม
ใช่ครับ
โบราณอยู่สภาพยังไม่มีตึกรามบ้านช่องขนาดใหญ่
โอ้ไม่มีเลย
แพน้ำก็คงจะไม่มีแพเทคนะฮะ
ดีมาก
อ่า
ก็มีบ้างนะ <laughs> เรียกว่า
อ้าวมีแล้วเหรอ
ไม่ถึงกับเทคฮะก็คือเปิดเพลงฟังกันฮะก็มีเสียงดังบ้างเล็กน้อย
อ๋อ ถ้าแพเทคนี่ขอความกรุณา
ครับ ถ้าไปคุมตรงนี้ได้นี่ดีมากเลย ใช่งดไป
ใช่ อย่าปล่อยให้เกิดเลยนะฮะ
<laughs> สนุก ครับผม
เกิดแล้วไม่ตายนะฮะแพเทคเนี่ย
<laughs>
จริงๆให้คุณจรเล่าเรื่องของที่มา30,000เฟืองตูบนะฮะ
อยู่แล้วอยู่
อ๋อ
เชิญนะ
ครับผมที่จริง
นี่นะเป็น story เลยฮะที่สามารถทำ ธุรกิจเชิงท่องเที่ยวที่นี่ได้ครับ
แหมพี่อุ๊ดนี่ละเอียดกว่าผมอีกนะ <laughs> คือ
เป็นยังไงฮะ
คำว่าเฟืองเนี่ยคือพี่อุ๊ดจะอธิบายไงเฟืองนี่ก็คือภาษาไทยพูดเหมือนกันหรือเปล่าครับเฟืองก็คือหลังจากที่เรา
ฟางข้าว
เอาข้าวออกไปมันจะเหลือเฟือง
อืม
ฟางใช่ไหมโอเคก็จะละ
ฟัง
ฟาง
เฟืองก็คือฟาง
ฟางครับฟาง
ใช่ครับฟางคือใช่สมัยก่อนเนี่ย ก็คือมันจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็ มีข้าวเยอะคนแถวนี้มีข้าวเยอะก็คือในฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็คือไปที่ไหนก็กองฟางเต็มหมดเลยกองฟางเต็มเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวข้าวมีข้าวเยอะนะครับก็เลยคนที่ผ่านไปผ่านมาก็คือเป็นที่ประจักษ์ตาว่าโอ้เป็นเมืองที่ มีเฟืองมีฟางเยอะมากอะไรประมาณนี้ครับก็คือเป็นเมืองเฟืองก็คือเป็น
ครับ
คล้ายๆและใช่แล้วก็ทาง ชุมชนหมู่บ้านที่อยู่นี่ก็เขาจะมีบุญมีเขาเรียกอะไร festival เป็นบุญประเพณีของเขาเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ข้าวครับคล้ายๆบุญข้าว บุญเมืองเฟืองอะไรเนี่ยครับก็คือเอากองเฟืองมากองกองกองแล้วก็เป็น บุญประจำบ้านอะไรของเขาครับเป็นประเพณีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยแดงครับคนเมืองเฟืองเนี่ย
คนไทยอะไร
เป็น ไทยแดงไทยแดง
ไทยแดงเป็นยังไงฮะ
ไทยแดงมันจะมีไทยแดงไทยดำเผ่าอะไรครับ
อ่า อ๋อ
ใช่ ที่จริงผมก็16 ปีอยู่เมืองนอกมานะครับผมไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยไอ้เรื่อง
แล้ว
<laughs> ไม่ค่อยเก่งเรื่องนะ
ต่างบรรยากาศจะต่างจากแบบการไปเที่ยวหลวงพระบางยังไงฮะ
ผมว่า มันเป็นการท่องเที่ยวธรรมชาติที่จับต้องได้
อืม
นะครับอย่างเช่นวังเวียงนี่เราจะเห็นภูเขา เป็นทิวภูเขาใช่ไหมครับแต่ว่ามันอยู่ไกลมันอยู่ไกลจากสายตาของเราคือจับต้องไม่ได้แต่เมืองเฟืองเนี่ย
อืม
น้ำใสไหลเย็นหมอกนะครับคือน้ำใสนี่คือน้ำลีกนี่ต้องบอกว่าเป็นน้ำที่ใสมากแล้วก็เย็นมากนะครับก็คือจับต้องได้คือคนไปนั่งเล่นริมน้ำเลยนะครับส่วนเรื่องของ หมอกเนี่ย จะต่างจากทะเลหมอกที่อื่นก็คือจะหมอกเยอะครับหมอกจนถึงปลายฝนต้นหนาวนี่หมอกถึง10 โมงเช้าเลยนะ
โอ้
ก็คือใช่ก็คือจะ enjoy กับหมอกมากครับคนอยู่ในเมืองที่จะไปท่องเที่ยวอยากเห็นหมอกสัมผัสกับบรรยากาศเป็นมีหมอกมีอะไรก็ถือว่าเมืองเฟืองเลยครับ แล้วก็ ธรรมชาติสีเขียวคือมันใกล้ตัวครับก็คือ มันเป็นอะไรที่แบบสัมผัสได้จริงๆนะครับ
อืม
<laughs> เหมือนในรูปเลย
อันนี้การเตรียมการสร้างรีสอร์ทหรือไงฮะ
สวยงาม
กิจกรรม
อ๋อ
วิ่ง
คืออย่างนี้ครับรีสอร์ทผมเนี่ย คือเรามีสถานที่ที่เหมาะสำหรับ ลานกิจกรรม
อ๋อฮะ
ครับผมวันที่24เรามีงาน มินิมาราธอนนะครับมินิมาราธอนมีทีมจัดมาราธอนในลาวจะมาเป็น ก็ร่วมมือกับทาง รีสอร์ทเมืองดาวนะครับวันเดือน11เนี่ยจะเป็น half marathon
อืม
นะครับ แล้วก็ประมาณกลางเดือน11เราจะมีเมืองเฟือง festival ครับมันจะมี music festival คล้ายๆวังเวียง festival
อืม
นะครับก็คือพื้นที่ของรีสอร์ทเฟืองดาวนี่เรามีอยู่ประมาณ24เดี๋ยวนะ8เฮกตาร์8 เฮกตาร์ก็ประมาณ8
เป็น อ่ะ
6 4 8 48ไร่เรามีอยู่ 48ไร่ใช่ครับก็
ฮะ music festival จะเหมือนที่เขาใหญ่อะไรอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ครับใช่เป็นคล้ายๆเป็นอารมณ์เดียวกันกับเขาใหญ่จะมี music festival วังเวียงเป็นวังเวียง festival มีเมืองเฟือง festival อะไรประมาณนี้ครับ
เดือน11ก็น่าจะหนาวเลยนะฮะใช่ไหมฮะจังหวะตอนนั้น
หนาวครับหนาวอากาศจะต่างจากนครหลวงเวียงจันทน์ครับขับรถแค่ชั่วโมงครึ่งนะที่จริงแล้ว
อืม
ขับรถแค่ชั่วโมงครึ่งนี้อากาศหนาวเลยครับเพราะว่าภูเขาล้อมรอบครับ
ครับครับ
สวยมาก
ครับ คุณอุ๊ดจะ matching โครงการกับคุณจรยังไงฮะในส่วนของธุรกิจท่องเที่ยวไทยเราเนี่ย
จริงเรื่อง matching ผมว่าผู้ประกอบการไทยก็เป็นโอกาสนะครับ ที่จะไปศึกษาเรื่องของ ทำเลอะไรต่างๆ
อืม
จะได้นำ หลายๆสิ่งนี้เข้าไปผสมผสานกัน
อืม
ให้เกิด ทันสมัยขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนที่ผมเล็งๆอยู่นั่นคือเรื่องของ
อืม
เขาชอบทำดนตรี music ไปเลยว่าผมชอบทำ folk อะ เฟือง folk อะไร
อ๋อ
camping อะไรเงี้ยครับก็เล็งๆไปอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
ก็อาจจะเป็นพื้นที่ของคุณจร
อ่า
ด้วยก็ได้อาจจะต้องขออนุเคราะห์จากคุณจรในการเริ่มทำ เพราะ camping ผมว่ามันจะเป็นเทรนด์ ธุรกิจที่เข้ามาโดยเฉพาะเมืองเฟืองเนี่ยมันจะเหมาะสมมากนะเพราะหนึ่งธรรมชาติบ้านเรือนผู้คนเนี่ย
อืม
มันแบบ เราเข้าไปแล้วแบบมันก็อีกโลกหนึ่งนะ
ครับ
ความเรียบง่ายเนี่ยผมว่ามันชัดเจนมาก
อืม
อย่างที่อื่นเนี่ยมันทันสมัยมีความทันสมัยมากขึ้น
อืม
อย่างถ้าเกิดเราไปวังเวียงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นภูเขาเนี่ยสวยมากเลยแต่ตอนนี้ก็มีอัมบรีนเนาะโรงแรมหนึ่งเขาก็ไปตั้งบังฉาก
อืม
อ่า
แบบหมด feel <laughs> นี่
อ่า
ความเป็นเมืองเฟืองเนี่ยผมอย่างที่ของเฟืองดาวของคุณจรเนี่ย
อืม
ครับ
มันเป็นจุดชมวิวที่ดีมากที่มองเห็นได้หมดเลยทั้งกลางวันทั้งคืนโดยเฉพาะกลางคืนนี่
อืม
ไอ้คุณ
ดาวนี่เยอะมากเลยนะครับ
คุณอุ๊ดฮะ
ครับ
คือคุยมาสองนาทีว่าจะถามแล้วก็ลืม ทาง
ครับ
รัฐบาลลาวเนี่ยมีกฎหมายในการควบคุมสิ่งปลูกสร้างที่คุมความสูงไหม โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวประเภทเนี้ย
จริงๆมัน ก็มีนะ
ทางกฎหมายมีไหมฮะ
มีครับมีครับมีครับมีควบคุมอยู่ฮะ
เพราะอย่างวันก่อนที่คุยอ่ะผมก็เห็นมีภาพคือตึกขึ้นมาประมาณ 4-5 ชั้นมั้งแล้วมันก็บังวิวอ่ะ
บางวิวที่เราเคยไปเนาะที่เราคุ้นเคย
ใช่ไหมฮะ
ในความเป็นวังเวียงครับ
ซึ่ง ซึ่งสิ่งแบบเนี้ยจริงๆในแหล่งท่องเที่ยวที่มันจะขายวิวอ่ะ มันจะต้องคุมความสูง
ครับ จริงกฎหมายก็ต้องมีนะครับเรื่องการรับรองอะไรตรงนี้
อ่า ก็เนี่ยถ้าไม่มีนี่ก็ฝากท่านทั้งสองเนี่ยไปช่วยดูกันไว้นะ
คือ
คุณจอยมีอะไรเสริมฮะ
คือตอนนี้เนี่ยผมว่าทางรัฐบาลลาวก็ ค่อนข้างจะ เรียนรู้จากประสบการณ์หรือว่าจากไอ้ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในวังเวียงนะผมว่านะ
ครับ
ครับผมทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างในเมืองเฟืองที่ผม ต้องบอกว่าผม บริษัทผมค่อนข้างจะเป็นรุ่นแรกในการบุกเบิกเมืองเฟืองนะ
อืม
อ่า
ผมไปลงทุนในอสังหาเมืองเฟืองนี้ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยไม่มีการท่องเที่ยวไม่มีเรือแพอะไรเลยนะครับใช่ก็
อืม
ในส่วนของการร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับกระทรวง ทางโยธาธิการ ค่อนข้างจะเคร่งนะเกี่ยวกับเรื่องความสูง ตำแหน่งหรือว่าแม้กระทั่งดีไซน์ของการออกแบบ อาคารต่างๆใช่ จะไม่ให้เขาเรียกอะไรครับไม่มี modern จ๋าจะไม่มั่วครับเขาจะมีการจัดธีมในการดีไซน์ให้มันชัดเจน ก่อนที่จะสร้างอะไรก็คือต้องทางฝั่งโยธานี่จะเป็นคนอนุมัติแบบก่อนนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่ดีมากครับมีการ
ที่ ตรวจ
control เรื่องสิ่งแวดล้อมใช่
ที่เรา เห็นในภาพตอนนี้ทางขวามือนี่เป็นรีสอร์ทของ
ได้ฮะของคุณจรเลย
คุณจอยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับเป็นเฟสหนึ่งครับตอนนี้เรากำลังทำเฟสสองขึ้นมาอีกครับผม
ก็เป็นมุมที่ดีสุดเห็นทั้งแม่น้ำนะฮะเห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งนาเลยเห็นครบทุกอย่างที่เป็นเมืองเฟือง
ครับ
ครับผมด้วยการที่บริษัทเราเป็นบริษัทอสังหาเรามีที่ที่เหมาะสมกับการสร้าง รีสอร์ท
อืม
หลายจุดครับเรามี ที่อีกจุดหนึ่งที่จะสร้างหลังจากปลายฝนต้นหนาวปีนี้ก็คือติดน้ำเลยครับตัวนี้ติดน้ำประมาณ600 เมตรนะครับเกือบครึ่งกิโลเกินครึ่งกิโลติดน้ำแล้วก็เป็น มีเกาะด้วยนะครับมีเขาเรียกอะไรมีเกาะแล้วก็ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการทำรีสอร์ทครับผมแล้วก็มีทุ่งนาประมาณ30กว่าไร่
ครับ
ทุ่งนาที่ทางพี่อุ๊ดไปดูแล้วจะทำเป็นแคมปิ้งนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวตัวนั้นก็เหมาะสมมาก
นะครับเดี๋ยวเราคงต้องพักสักครู่นึงครับช่วงที่2รบกวนคุณจรนะครับคุณทัศนชนมาเปิดโอกาสให้หน่อยว่าโอกาสที่คนไทยธุรกิจไทยจะไปจอยจะ ไปจับคู่ธุรกิจเนี่ยสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวแบบนี้มีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างนะครับสักครู่หนึ่งช่วง2ฮะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ครับ